คริสฟู้ดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ทำไข่ตุ๋นแบบไม่ตุ๋นกันครับ ง่ายๆเลย ตอกไข่ก่อนนะครับ วันนี้ใช้ไข่สามฟองครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ ว่าไข่มีความสูงเท่าไหร่ด้วยหนังยางครับ เอาไข่ใส่ชามนะครับ ตีให้แตกแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสสักเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวครับ อย่างละครึ่งช้อนแกงนะครับ ตีตีตีให้เข้ากันเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ เอ็ม เอส จี ใส่ได้เลยนะ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ แล้วมาตั้งหม้อเตรียมผัดหน้าไข่ตุ๋นของเรากันครับ ใช้กระทะก็ได้นะ บ้านคริสมีแต่กระทะใหญ่ๆครับ เลยจะใช้หม้อใบนี้แทนขนาดกำลังดีครับ เติมน้ำมันเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองเลยนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ เอาไว้โรยหน้าตอนจะเสิร์ฟเนาะ เทน้ำมันคืนกลับไปในหม้อนะครับ เราจะรวนหมูสับด้วยหม้อใบเดิมเนี่ยนะครับ เติมซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ซอสปรุงรสอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อรสชาติแล้วก็ความหอมครับ พริกไทยพอประมาณครับ แครอทสับลงไปนะครับ เพื่อสีสันที่สวยงาม แล้วก็คนๆคลุกๆให้เข้ากันนะครับ พอหมูของเราสุกก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนครับ ใช้หม้อใบเดิมนะครับ เติมน้ำลงไปจากหนังยางที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ย เราจะใช้น้ำประมาณสองเท่านะครับ นั่นก็คือเติมน้ำลงไปในหม้อให้เท่ากับหนังยางสองครั้งครับ ขอเติมซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวลงไปสักอย่างละครึ่งช้อนแกงนะครับ ดูจากปริมาณน้ำแล้วเนี่ยที่ปรุงไว้ไม่น่าจะได้รสชาติครับ คนๆให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะ พอน้ำเริ่มอุ่นๆแล้วเนี่ยใส่ไข่ลงไปได้เลย ย้ำนะครับ เอาแค่น้ำพออุ่นๆนะ อย่าให้ถึงเดือดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไข่จะแยกจากน้ำไม่เป็นไข่ตุ๋นนะครับ เราจะคนให้ไข่กับน้ำเข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ไฟอ่อนต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ครบเวลาแล้วเปิดฝาดู ถ้าไม่แน่ใจลองเอาส้อมแหวกๆดูก็ได้นะครับ ว่าตรงกลางสุกไหม ถ้าโอเคแล้วโรยพริกไทยลงไปครับ ตามด้วยหน้าที่เราผัดเตรียมไว้นะครับ ต้นหอมซอย แล้วก็ใบผักชีแต่งหน้าให้สวยงามนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะครับ ดูกันมาตั้งแต่ต้น ใครรู้บ้างว่าคริสลืมอะไร วันนี้คริสไปก่อนนะครับ ทำง่ายกินอร่อย อย่าลืม Kris Food กันนะครับ Enjoy ครับ บ๊ายบาย